สวัสดีครับ เค เค Man นะครับ จากช่องอยากรู้อยากเห็นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้รีวิวเจ้าตัว power bank ตัว บี ที สามสิบ ตัวนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งผมได้ทดลองใช้ไปประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ยผมประทับใจมากๆนะครับ ตัวชาร์จชาร์จได้เร็วมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลย ตัดสินใจซื้อเจ้าตัวแบตเตอรี่ตรงนี้มาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะมา ใช้งานนะครับ เอามาเปลี่ยนกับตัวแบตเตอรี่ตัวเดิมนะครับ จะได้ใช้ได้นานขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลยสั่งแบตเตอรี่ตัวใหม่มาที่เป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และนี่นะครับก็คือแบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ที่ผมสั่งซื้อมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า svolt นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ รหัสของเขาก็คือ N สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ซี เอ็ม นะครับ ขนาดความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ หรือ ห้า แอมป์นะครับ ความต่างศักย์อยู่ที่ สามจุดหก โวลต์นะครับ สิบแปด วัตต์ฮาวนะครับ นี่คือสเปคโดยคร่าวๆนะครับ ผมสั่งมา สอง ก้อนนะครับ สั่งมา สอง ก้อนเพื่อจะมาใช้งานกับเจ้า power bank ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพื่อเอามาใช้กับ power bank ตัวนี้นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยนี่นะครับ ก็ ขนาดเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ จากตัวเดิมที่ผมได้มาหนึ่งตัวแถมมากับตัว เครื่องที่ผมซื้อมานะ ผมก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกสองก้อนนะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าดูจากรีวิวแล้วคิดว่าน่าจะเชื่อถือได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ svolt ตัวนี้เนี่ย ว่าตัวนี้นะครับมีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตามที่เขากล่าวอ้างจริงหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ดูว่าแต่ละก้อนหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวเครื่องชั่งตัวเดิมนะครับ ที่ผมเคยใช้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำหนักที่ได้แต่ละก้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดเปรียบเทียบกับตัวเดิมนะครับ ที่เราเคย มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดเปรียบเทียบกับตัวเดิมนะครับ นี่ตัวเดิมที่ผมเทสไว้ในคลิปที่แล้วนะครับอ่ะมาชั่งน้ำหนักกันอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า นะครับ หกสิบเก้าจุดศูนย์หก กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว svolt ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ จะมีน้ำหนักต่อก้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขอดูก้อนนี้ก่อนนะครับ ก้อนแรกนะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดศูนย์ นะครับ ใกล้เคียงกับตัวก้อน ก้อนแรกเลยนะครับ หกสิบแปดจุดแปดศูนย์ นะครับ ก้อนที่สองนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์ห้า นะครับ น้ำหนักไม่ต่างกันเลยนะครับ น้ำหนักพอๆกับเจ้าตัวแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าความจุก็ น่าจะ สูสีกันแล้วครับ อย่างนี้นะครับ นะครับสำหรับน้ำหนักนะพอๆกันเลยนะครับ กับตัวที่ได้มากับเจ้าตัวเครื่อง power bank นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักพอๆกันเลยนะครับ ประมาณอยู่ที่ หกสิบเก้า กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความจุกันนะครับ ว่าตัวนี้ได้ความจุเต็มมาตามที่เขาโฆษณาหรือเปล่า คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความจุกันนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะวัดความจุด้วยเครื่อง Webcell เอส สี่ Plus เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปกดดูได้นะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ตรงตัว ไอ ด้านบนก็ได้ หรือคำบรรยายใต้คลิปเดี๋ยวผมบรรยาย เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งน่าใช้มากนะครับสำหรับตัว Webcell เอส สี่ สำหรับ Webcell เอส สี่ Plus เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับมีฟังก์ชันน่าใช้หลายๆฟังก์ชันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการวัดค่าความจุของเจ้าแบตเตอรี่สองตัวนี้นะครับ ตัวเดิมเนี่ยเราวัดไว้ได้อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เรามาดูกันว่าได้ความจุอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเจ้าสองก้อนนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนนะฮะ โอเค มาแล้วนะครับ Webcell เปิดเครื่องมาก็จะเสียงดังประมาณนี้นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันที่ผมจะใช้นะครับ วันนี้ผมก็จะ ทดสอบโดยโหมดที่เป็น manual นะครับนะครับ ผมใช้โหมดที่เป็น manual นะ แล้วก็จะ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับ มันจะมีค่าความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นผมจะวัดค่านะครับ ผมจะใช้ test ที่ ศูนย์จุดสอง ซี นะครับ ผมขออนุญาตใช้ที่ ศูนย์จุดสอง ซี ไปเลย จะได้ วัดแม่นๆไปเลยนะครับโดย ศูนย์จุดสอง ซี คูณด้วย ห้าพัน นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการทดสอบที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ เรามาดูว่าเริ่มต้นของเขามานะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ย เริ่มต้นมาอยู่ที่ อยู่ที่ สามจุดห้าแปด สามจุดหก โวลต์นะครับ ประมาณนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด โวลต์ เอ่อ สามจุดห้าแปด โวลต์นะครับ พอๆกันนะครับ ทีนี้ผมจะทำการทดสอบนะครับ ตอนนี้มันเข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดชาร์จนะครับ ผมจะทำการเดี๋ยวเปลี่ยนมาที่ Channel หนึ่งนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนโหมดมาเป็น Cap Test นะครับ ผมจะเปลี่ยนโหมดมาเป็น Cap Test นะ อ่า เป็นโหมด Cap Test วัดค่าความจุนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ Current ที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้มันจะทำได้สูงสุดถึง สามพัน นะครับ แต่ผมจะเลือกที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ Cap Test นะครับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ เพื่อให้ อ่า ได้ค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ซี นะครับ อ่า ต่อไปเป็นตัว Channel ที่สองนะครับ Channel ที่สอง ผมก็เลือกเป็นโหมด Cap Test เหมือนกันนะครับ กดโหมดค้างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Cap Test นะครับ แล้วก็เลือก Current ไปที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์โอเค ตอนนี้ผมจะเริ่มทำการทดสอบนะครับ ในโหมด Cap ในโหมด Cap Test นะครับ เพื่อวัดค่าความจุนะครับ โดยตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ สังเกตว่าแบตเตอรี่สองก้อนนี้นะครับ ค่า ค่าความต้านทานนะครับ ค่อนข้างต่ำนะครับ ถือว่าถือว่าโอเคมากนะนะครับ ก้อนแรกนี่อยู่ที่ สามสิบสอง มิลลิโอห์มนะครับ ก้อนที่สองอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิโอห์มนะครับ ถือว่าถือว่าไม่สูงนะฮะ ผมถือว่าค่าความต้านทานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คือเครื่องนี้อาจจะวัด ค่าความต้านทานอาจจะไม่ไม่ไม่แม่นเท่ากับตัวเครื่องส้มนะครับ แต่ก็เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าความต้านทานความต้านทานไม่สูงนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดค่ากันดูว่าได้ความจุอยู่ที่เท่าไหร่ ว่าแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้น่าใช้หรือไม่น่าใช้คุ้มหรือไม่คุ้มที่จะลงทุนมาใช้ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าใช้เวลานานกี่ชั่วโมงแล้วก็วัดเสร็จแล้วได้ค่าอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการวัดค่าความจุของแบตเตอรี่สองก้อนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าที่วัดได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อืมนะครับ ระยะเวลาปาเข้าไปเกือบเกือบยี่สิบชั่วโมงนะครับ กว่าจะวัดความจุได้เสร็จนะครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ Channel หนึ่งนะครับ Channel หนึ่ง ตอนนี้ได้ความจุอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย สี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิแอมป์ นะครับ ส่วน Channel ที่สองนะครับ Channel ที่สองอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า มิลลิแอมป์นะครับ ทั้งสองก้อนมีความจุเกิน ห้าพัน มิลลิแอมป์ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ความจุที่ระบุเอาไว้เป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ตอนนี้ผมวัดได้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับ ห้าพันหนึ่ง กับ ห้าพันสองร้อย นะครับ ก็โดยสรุปโดยรวมนะครับ แบตเตอรี่ยี่ห้อนี้ผมถือว่าคุณภาพ ดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งในส่วนของน้ำหนักนะครับ แล้วก็ความจุที่ได้นะครับ ถือว่า ตรงสเปคนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับอ่า นี่นะครับก็สำหรับสเปคตามที่เราตรวจเช็คนะครับ สเปคตามที่เราตรวจสอบนะครับถือว่าคุณภาพโอเคมากเลยนะครับทั้งน้ำหนักแล้วก็ความจุของแบตเตอรี่นะครับถือว่า ตรงตามสเปคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อนะถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับไป หาซื้อหา ไปจัดหามาแล้วใช้งานกันได้นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คุณภาพดีเลยทีเดียวนะครับวัดค่าออกมาแล้วตรงนะครับตอนนี้ผมก็มีแบตสำรองและสำหรับใช้กับตัว power bank บี ที สามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบตเตอรี่ก้อนแรกหมดปุ๊บเนี่ยผมก็ เปลี่ยนแบตอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอาแบตก้อนที่สองใส่เข้าไปปุ๊บ นี่ผมก็ใช้งานต่อได้เลยนะครับ นะผมก็ใช้งานต่อได้เลยเห็นไหมครับ นี่เลย คราวนี้สนุกเลยนะครับ นี่นะครับ ก้อนไหนก้อนไหนก็เปลี่ยนใส่ ปุ๊บนี่ เห็นไหมฮะ คราวนี้ ผมมีสามก้อนก้อนละ ห้าพัน ตอนนี้ก็ หมื่นห้าพัน แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ใครบอกว่า ไปพกไปไหนมาไหน หมื่นห้าพัน มิลลิแอมไม่พอคุณก็ซื้อแบตเตอรี่เพิ่มนะครับสะดวกมากนะครับสำหรับตัว ตัว power bank แบบนี้นะครับ บี ที สามสิบ นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบตเตอรี่เกรดเดียวกันก็ได้นะครับคุณภาพระดับเดียวกันก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้ทีละก้อนไงมันไม่ต้องหมดความจุต้องเท่ากันความต้านทานต้องเท่ากันอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับข้อดีของตัว power bank แบบนี้นะครับเพราะว่ามันใช้ทีละก้อนพอมันใช้ทีละก้อนเนี่ยบางก้อนความจุ ห้าพัน บางก้อนความจุ สามพัน ความจุ สี่พัน ใช้ได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยไม่จำเป็นว่าทุกก้อนต้องสเปคเดียวกันเหมือนที่เราทำพวก power bank ที่เป็นแพ็คแบบโน้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว power bank แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับทั้งตัวของ power bank นะครับแล้วก็ตัวของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับสนใจก็ลองไปหาซื้อมาลองใช้กันดูนะครับผมคิดว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนะครับอยากรู้อยากเห็นนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอในอนาคตต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแล้วก็จะมีคลิปต่างๆอีกมากมายนะครับยังไงก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมกันในช่องดูนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ